สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบานทาครับพี่น้องครับ อัปเดตรายงานครับจากโรงเรียนบ้านสร้างมิ่ง สร้างได้ครับพี่น้องสร้างมิ่งครับพี่น้องครับ6 โมงกว่าๆครับ6:20ตอนนี้ครับพี่น้องครับ บริเวณ ลานแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับสาดมาแล้วครับพี่น้อง สาดมาแล้ว เมื่อกี้ผมเห็นสุภาพสตรีเพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์มา รอบหนึ่งแล้วครับอันนี้เป็นผู้จัดครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นผู้จัดเพิ่นมาเพิ่นว่าหมู่เพิ่นหลายครับพี่น้อง เพิ่นมาปูสาดปูเสื่อครับ แต่ว่าผมก็เห็นหลายคันเลยแล่นเข้ามาครับ แต่ว่า บ่มั่นใจว่าเวทีทางใดก็เลยบ่ได้บอกเพิ่นที่นี่ผู้จัดมาชี้จุดตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยแต่ป๋าโก้ก็ยังบ่รู้เนาะก็เลยเพิ่งรู้ว่า จุดตั้งเวทีก็ตรงนี่แหละครับตรงรถทีมงานเฮาจอดนี่แหละครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนี่ครับพี่น้องครับ พระอาทิตย์ขึ้นนี่ครับทิศตะวันออกครับ ถึงผู้จัดเพิ่นหวังไว้ อย่างมากเนาะว่า เพิ่นเคยจัดลำเพลินโชว์มาแล้วครับ เดี๋ยวนี้จัดสาวน้อยวงหนึ่งครับพี่น้องครับ บรรยากาศเช้าๆ6 โมงเช้าครับอัปเดตสถานการณ์ครับไปเล่น ลานแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ บ้านช้างมิ่งครับ
สวัสดีครับ ครับ
เมื่อกี้เห็นรถมีค่าเข้ามา
มาอยู่โรงเรียนกำลังปูสาดอยู่ ว่า ฮะ
อากาศเช้าๆบรรยากาศดีครับพี่น้องครับ ทีมงานยังบ่ทันได้ลุกกันอยู่
บอก
แต่คนมาร้อยปูสาดแล้ว
เพื่อนสิเอาตอนไหน เขาไปซื้อขึ้นบัตรเขาไว้ขาย หลัง เพิ่นมาเลยเพิ่นมาเลยบัตรมีอยู่แล้ว มาเลย มาเลยไอ้4 โมง 5 โมงมาเลยอุ๋งอิ๋งมันมาขายหน้าร้านเลยนะ บัตร นี้เป็น8-9,000 ใบพุ่น เพิ่นมาเลยนะบ่ต้องเอาก็ได้มาซื้อน้ำอุ๋งอิ๋งเลยอุ๋งอิ๋งมาขายบัตร5 โมงแลง ตอนนี้รถกำลังตั้งเวทีแล้วนี่มาเด้อมาปูสาด ไว้ปูสาดจองเลยแล้วอุ้ยบ่องนั่งนี่
ครับผู้จัด
ไว้เจ้าพากันมาปูแหมข่อยปูได้นี่หมู่ข่อยสิมาเป็นร้อยพุ่น
นั่นครับ
เออข่อยอยู่สนามโรงเรียนกำลังปูสาดอยู่นี่ เวทีเพิ่นจังไหนเพิ่นฮะ ไว้เขียนซื้อไปตัวเมียน้อยบอสโจเขียนไปตัว <laughs> เขียนบ่เฮียหลา เอาก้อนหินเอายังทับไว้บ่เฮียดอก บ้านเฮาบ่แม่นขี้ลักเนาะบ้านคิดนะ นี่เฮาอยู่โรงเรียนนี่ เออมาเลยมาเลยเออบัตรนั่นมื้อนี้เฮาบ่ขาย เพราะว่ากับลุงเขียวตกลงกันแล้วกับลูกเด็ก ว่าให้มาซื้อหน้างานเลยอุ๋งอิงสิมาขายตอน5 โมงแลงนี่5 โมงนี่ มาซื้อหน้างานเลย เพราะว่าปิดการขายแต่เมื่อวานนี่แล้ว เมื่อวานนี่แม่นไผกระโทรมาเอาบัตรก็เจ้าเร่งซื้อเมื่อวานนี่แหละขายเป็น800ใบพุ่นเมื่อวานนี่ บัตรมื้อนี้นี่คุยกับลุงเขียวว่าบ่ขาย ขายซื้อหน้างานอย่างเดียว บ่อึดเลยนะ120หนึ่งต่างกัน20 บาทบ่มีบัตรมื้อนี้ เช็คบัตรเอาไปหมดแล้วครับขอบคุณครับครับผมครับ นี่เดี๋ยวคนโทรมาซื้อบัตร
เอา ผู้จัด ร้านแตกเด้อเอาสาวน้อยลำเพลินโชว์มากแล้วรอบนี้ครับพี่น้อง รอบนี้เจอกับวงใหญ่เนาะ วงหนึ่งครับ โอ้หมู่บ้านดอนซ่อนปลามันพี่น้อง บ่ธรรมดา นี่นะคือพากันขอแต่เช้าเลย ไง
อ้าวเขาว่าจะกินเนาะ
<laughs> บรรยากาศเช้าๆพี่น้องครับ ทีมงาน เตรียมตัวที่จะตั้งเวทีแล้ว เฮ็ดแต่เช้าแดดบดมื้อนี้เป็นแต่แดดแห้งอีกเด้เมื่อวานแดดแห้งหลาย
38
อืมโอ้ ผมรู้ว่าเป็นพากันตั้งแต่มื้อวานแรงๆเลยเด้
บ่ได้
พากันไปหาปลาอยู่
เออหาปลา
อืม
มาคั่วปลาเนี่ย
โอ้กลัวสิแล้ว
คั่วทางปลา
เออกลัวสิแล้วอีก เอา มีแห้งกับนวลตัวจวดจาดฟาดบึ้มแต่เช้าไว้ โครงสร้างแล้วก่อนจัก3 โมงเช้า4 โมงเช้าก็ไคเด้เนาะ บ่แดดเนาะจากนั้นผมว่าแดดแท้ละ เฮ้ย
เอาอัน นี่นอนอยู่พุทธเด้
นอนอยู่โรงเรียน ก็อยู่วัด อยู่วัด บรรยากาศครับพี่น้องครับ เต็มเบิดแล้วครับแถวนี้ทีมงาน กางเต็นท์กางเสื่อ ครับ โอ้มันสิเป็นแต่หมอลำย่างออกมายากแท้ล่ะหม้องนี้ เป็นหลุมเฉพาะสิบ่ เกือบส้นสูง สิเข้าไปอยู่ได้บ่ล่ะครับนี่ก็สิอยู่ได้ทั้งนอกทั้งในห้องก็น่าสิอยู่บ่ได้ครับ นี่เต็นท์ศิลปินก็จะอยู่แถวนี้แหละครับพี่น้องครับ ห้องน้ำถ้าเกิดน้ำมาน้ำมีก็ถือว่าสะดวกครับ ขอให้น้ำไหล ให้พี่น้องเบิ่งวิวเบิ่งบรรยากาศครับเช้าๆครับ6 โมง เศษๆทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อัปเดตสถานการณ์โดยป๋าโก้สุริโยบ้านท่าครับ พี่น้องครับ สาดแรกมาแล้วครับตั้งแต่บ่ทันได้ตั้งเวทีครับ เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณทุกการติดตามครับ อัปเดตสถานการณ์ให้พี่น้องได้รับทราบส่องงานบอดหน่อยอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องครับ คลิปนี้ขอได้รับความขอบคุณที่ติดตามชมคลิปพอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้องครับ คลิปนี้สวัสดีครับ